คำเตือนพวกเราไม่ต้องหรอก ผมรู้ว่าคนดูทุกคนเนี่ยสมองก็พัฒนากันหมดแล้ว ยังไม่ได้โตแต่ตัวใช่ไหมคงไม่ได้บอกว่าที่ผมทำคลิปนี้ออกมาเพื่อให้ทุกคนโดดเรียนใช่ไหม คงใช่แหละ คือจริงๆนะผมไม่ได้เหมารวม แต่ผมคิดว่าช่วงชีวิตของเราเนี่ยน่าจะเคยโดดเรียนมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งครั้ง อย่างน้อยที่สุดก็ได้เป็นการโดดเรียนใน classroom หรือการเรียนออนไลน์ ด้วยการปิดกล้องแล้วก็ปิดไมค์ นั่นก็คือการโดดเรียนแล้วสำหรับผมนะ แต่ว่าการโดดเรียนของผมก็มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโคตรบ้า เป็นเหตุการณ์ตอนอนุบาลครับ ใช่ครับตอนอนุบาล ผมโดดเรียนตั้งแต่อยู่อนุบาล เพราะว่าตอนสมัยเด็กๆเนี่ยผมพวกที่ต่อต้านการศึกษามาก ผมคิดว่าเป็นอะไรที่น่าเบื่อ การได้จากบ้านจากการ์ตูนช่อง 89 ถือเป็นอะไรที่อัปยศมากสำหรับผมในตอนนั้น ผมก็เลยไม่อยากไปโรงเรียนอยากอยู่แต่บ้านดูการ์ตูน และผมก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนกันในตอนเด็ก ใช่ไหมล่ะครับคนดูคนจะเป็นกันอย่างนี้ใช่ไหม แต่คงไม่บ้าขนาดผมหรอกมากสุดแค่งองแง ซึ่งพอเป็นแบบนั้นเนี่ย ผมก็พยายามจะหาวิธีกลับบ้านใช่ไหมครับ ซึ่งวิธีเดียวก็น่าจะเป็นการโดดเรียน โดดออกจากรั้วเหรอ ไม่ ผมในตอนเด็กส่วนสูงยังไม่ถึง 140 เซนเลยผมจะไปโดดได้ไง ซึ่งมันก็ต้องออกจากทางหน้าโรงเรียนใช่ไหมครับ ที่เป็นประตูใหญ่ ๆ และใช่ครับโรงเรียนผมเปิด ผมก็สามารถออกไปได้ ผมไม่สามารถออกไปได้ เพราะคุณครูเข้มงวดมาก ในอนุบาลเนี่ยคุณครูเขาจะจับตามองเด็กทุกฝีก้าวเพื่อไม่ให้เด็กเป็นอะไรไปไหน หรือว่าทำอะไรอันตรายใช่ไหมครับ ผมก็เลยจะต้องอยู่ห่างจากครู ด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่ง แล้วผมก็คิดได้ว่า ถ้าเราขอไปเข้าห้องน้ำเนี่ย มันก็อาจจะมีโอกาสก็ได้ คุณครูครับ ผมขอไปเข้าห้องน้ำ นั่นแหละครับ มันก็ง่ายแบบนั้นเลย เพราะคงไม่มีเด็กอนุบาลคนไหนที่ขอไปเข้าห้องน้ำแล้วไม่ออกมาเลย นอกจากตายในห้องน้ำหรือไม่ก็ถูกติดอยู่ในห้องน้ำแต่ผมไม่ ผมไปขอเข้าห้องน้ำแล้วผมก็หนีออกจากโรงเรียนไปเลย ซึ่งภาพเหตุการณ์นั้นตัด ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ผมไม่รู้ว่าผมไปไหน ผมไม่รู้ว่าคุณครูเจอผมแล้วมาอุ้มหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่ารปภให้ผมออกไปหรือเปล่า และผมไม่รู้ว่าผมไปได้ไกลขนาดไหน fun fact ครับ ตอนที่ผมหยุดเรียนหรือว่ามีเหตุจำเป็นที่ไม่ต้องมาเรียนเนี่ย ผมจะรู้สึกแบบ แหมเสียดายจังเลยไม่ได้ไปเจอเพื่อนไม่ได้ไปเรียนโอ้โหความรู้เสียดายตังค์นะเนี่ย ใช่ครับ แต่พอไปเรียนจริง ๆ แล้วผมรู้สึก นั่นแหละ ถ้าผมสามารถย้อนเวลาไปได้นะ ผมจะไปตบตัวเอง